ข้าวปลาวาฬทำมาจากอะไรคะ นี่นะคะกำลังกินข้าวปลาวาฬอยู่เลยวันนี้บุ๊กกำลังกินข้าวต้มปลาวาฬก็คือเป็นข้าวต้มปลาวาฬก็คือเป็นทำจากข้าวปลาวาฬกับ เกาเหลาปลากระพง หลายๆคนคงสงสัยว่าคนแพ้ข้าวแบบบุ๊กมากินข้าวได้ยังไง แล้วข้าวปลาวาฬทำจากอะไรทำไมคนแพ้ข้าวแบบบุ๊กถึงทานได้ นี่นะคะเห็นรูปร่างเขาหน้าตาเหมือนข้าวแบบนี้ แต่เขาไม่ใช่ข้าวจริงๆค่ะทุกคนเขาคือข้าวที่ทำจากสารสกัดจากสาหร่ายและปลาน้ำจืด ซึ่งคนแพ้ข้าวแบบบุ๊กหายห่วง มื้อนี้ก็เลยได้ทานทั้งข้าวที่มีสารสกัดจากปลาแล้วก็ปลากระพงมื้อนี้คือปลาคูณสองไปเลยจ้า อืม นะคะแพ็กเกจจิ้งเขาเป็นอย่างนี้ เป็นข้าวสำหรับคนแพ้ข้าว ข้าวสำหรับคนลดน้ำหนัก ข้าวสำหรับคนทานคีโต ข้าวสำหรับคนเป็นเบาหวาน ทานได้วิธีทานก็ง่ายมากๆ แค่ฉีกซองแล้วก็เข้าไมโครเวฟก็ทานได้เลย หรือจะเอาไปผัดไปต้มกับกับข้าวก็ได้ บุ๊กลองทำมาแล้วทั้งข้าวต้มทั้งข้าวผัด อร่อยหมดเลย หรือใครที่ลองซองเล็กแบบนี้แล้วติดใจเขามีแบบหนึ่งกิโลกรัมขายด้วย ในส่วนของตัวบุ๊กนั้นตั้งแต่ทานแล้วไม่แพ้ก็กลายเป็นสาวกของข้าวปลาวาฬคือ เป็นของที่มีติดตู้เย็นทั้งที่บ้านแล้วก็ที่ออฟฟิศ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับคนแพ้ข้าวในวันที่เบื่อวุ้นเส้น และใครที่อยากทานข้าวปลาวาฬแบบบุ๊กบุ๊กปักตะกร้าไว้ให้แล้ว